อันนี้คือแนวต่อกุ้น ชิ้นหลังนะคะ ส่วนตรงนี้คือคอปีน อันนี้คือด้านนอกนะคะ อันนี้คือด้านใน เรารีดซะก่อน เดี๋ยวเราจะไปโพ้งนะคะ ทีนี้เวลารีดก่อนรีดนะคะ ช่วงตรงนี้เป็นเอว ช่วงล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นเอว ตรงนี้ขีบสักหน่อยนึง นี่ค่ะ เห็นแนวนะคะ ขีบสักหน่อยนึง แล้วเราก็รีดล้มอย่างนี้ค่ะ รีดล้มคู่นะคะ ตอนนี้รีดตะเข็บก่อน ให้เส้นเขา เรียบก่อนนะคะ ดึงนิดนึง แล้วก็ล้มมาเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่กำลังจะปีนนะคะ เวลารีดตรงปีนเนี่ยค่ะ ไล่ไปฝั่งเดียวก่อนนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราจะมารีดฝั่งนี้เราก็อย่าไปโดน ด้านนู้นนะคะ ทับเส้นกุ้นให้เขาเรียบขึ้น เราก็จะได้แนวกุ้นนะคะ อันนี้คือ ชิ้นหลัง อันนี้คือชิ้นหน้านะคะ เห็นตรงนี้ไหมคะ ชิ้นนี้เนี่ยคอปีนชิ้นหน้าเนี่ยจะต่อ จะแยกให้คอตั้งเนี่ย2จุดนะคะ ตรงนี้ก็จะต่อเพื่อให้ตรงนี้ตั้งขึ้น แล้วเวลาเราวางผ้าแนวต่อเนี่ย เราจะต้องให้เป็นลายเดียวกันนะคะ จะได้ไม่เห็นเส้นต่อเนี่ยค่ะ มาดูข้างใน ข้างในก็จะเป็นเส้นต่อแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ตั้ง ตรงนี้ต่อแล้วเขาถึงจะตั้งได้นะคะ ถ้าเราไม่ต่อตรงนี้เนี่ย เขาก็จะตั้งไม่พอนะคะ จะเบียดคอ ทีนี้เราจะรีดล้มตะเข็บนะคะ ตรงนี้คือช่วงใต้อก ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีการ ขีบนะคะ ขีบใต้อกเนี่ยค่ะ ตรงเอวตรงนี้นะคะ ให้เขาแยกออกมา เดี๋ยวเราไปโพ้งเขาจะได้ไม่ตึงนะคะ ขีบตรงเอวตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะเวลาเราดึงแล้วเนี่ย ตะเข็บเขาก็จะแยกออกมาทีนี้เรารีดล้ม เรารีดมาเนี่ย อย่าผ่านอกนะคะพอถึงจุดอกเนี่ยเราก็หยุดนะคะ แล้วก็ให้ตรงจุดอกเนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงขอบโต๊ะอย่างนี้นะคะ ให้เขาหักเข้าไปอย่างนี้นะคะ ตรงมุมอกจะได้ตั้งค่ะ แล้วก็สลับมาอีกฝั่งหนึ่ง เรารีดให้เรียบก่อนเราถึงจะไปโพ้งนะคะ ทีนี้จะมารีดส่วนที่เป็นแนวคอตั้ง การรีดก็สำคัญนะคะเราเย็บสวยแต่ถ้าเรารีดไม่ดีนี่ทรงเสียนะคะ เนี่ยค่ะเวลารีดอย่าให้ผ่าน รีดทีละฝั่งนะคะเรารีดฝั่งนี้ แล้วเราก็มารีดฝั่งนี้นะคะ ดูเส้นของตะเข็บอะค่ะอันนี้คือเส้นตะเข็บอยู่ตรงนี้ เราก็รีดคนละซี่ของเส้นตะเข็บนะคะ พอจะได้ตั้งตามที่เราต้องการค่ะ เราต้องรีดเตรียมให้เขาตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะเจาะเป็นคอแหลมนะคะ ตัวนี้เป็นต่อกลางเพราะว่าพี่หงต้องการเลือกลาย นะคะต่อกลาง ถ้าไม่มีลายเนี่ยพี่หงก็จะใช้สันทบไปเลยนะคะทีนี้ เราจะต้องการให้มีลายอะค่ะเราก็เลยเลือกลายอยู่ตรงนี้พอลายอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีการต่อกลาง อันนี้ก็จะเป็นอกอีกข้างหนึ่งนะคะ รีดอย่าให้เลยหน้าอกนะคะ พอตรงหน้าอกเนี่ยเราใช้ขอบโต๊ะนะคะ รีดแล้วก็มาหยุดตรงคอปีน เจอตรงคอปีนตรงนี้เราหยุดนะคะ แล้วก็รีดไปทีละฝั่งรีดฝั่งนี้ รีดฝั่งนี้ก็อย่าให้เลยตะเข็บนี้นะคะ แล้วเราก็มารีดฝั่งนี้นะคะ เวลารีดก็พยายามดัดทรงด้วยนะคะ ให้เขาไปตามรูปที่เราต้องการ นะคะ เราก็จะได้ อกตั้ง ตรงนี้อกก็จะตั้งนะคะ คอก็จะปีนด้วย พร้อมจะไปทำขั้นต่อไปแล้วค่ะ